ระยะทางก็ประมาณสักสามสิบสองกิโลเมตรประมาณนี้ นี่คือสามวัน แล้วก็นี่ก็คือวันที่สามที่ทางทีมข่าวไม่ใช่ทีมข่าวสิทางคนที่ไปรอโครงการเราชนะเช่นเดียวกันก็ถ่ายภาพมา แล้วก็ขึ้นหน้าจอ แล้วก็ออกข่าวกันไปโด่งดังหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเจ้าของโพสต์ไหนๆพูดถึงแล้วนะฮะพูดถึงคุณเขาเลย คุณกมลทิพย์บุญเรือนครับ เดินทางไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่พักด้วยนะ คนคนนี้คือคนที่เป็นต้นเรื่อง คือเป็นคนที่ถ่ายภาพคุณตาคุณยาย แล้วเอาไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย คุณเขาเล่าให้ฟังบอกว่าไปเจอตายายสภาพน่าสงสารแบบนั้นก็เลยตัดสินใจถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ลงลองฟังเสียงเธอหน่อยฮะ
เฮ้อส่งเงินที่มีพระทั้งหมดซะไอ้ตุ๊ด ส่งเงินที่มีพระทั้งหมดซะไอ้
ก็เลยถามเรื่องราวกับเขาว่าเขามาอย่างไง
เฮ้อส่งเงินที่มีมาทั้งหมดซะไอ้ตุ๊ด ส่งเงินที่มีมาทั้งหมดซะไอ้ตุ๊ด
เหมือนเหมือนจะลำบากนิดนึงที่เขาเดินทางมา
โอ้ลืมแนะนำตัวเลย สวัสดีครับอยู่กับผมสกินทีวีนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนทำการ์ตูนสั้นๆนะฮะ จะพูดว่า
มาดูแลยาย
มาทั้งหมด
เข้ามาให้ยาย
ไอ้ตุ๊ด
ใจขึ้น
แค่การ์ตูนสั้นประมาณห้าหกวิครับ
บริจาคนั้นขึ้นไปประมาณเจ็ดล้าน
แต่ใครสุด
คาดทางว่าจะแตะแปดล้าน
รูปนี้เป็นรูปตัวที่เราก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ
ถามว่าเงินก้อนนี้คราวนี้
นี่
เยอะมาก
เป็นแบบนี้ นี่
เยอะมากสำหรับคุณตาเยอะมากจริงๆแล้ว
ซูมอะแล้วก็วาดแบบนี้วาด ที่เราผมวาดนี่เป็นวาดเป็นตัวที่กลางเลย พอมีระบบนี้เข้ามานี่
ชื่อว่าคุณสวีพุทธ
ก็ มีระบบแบบนี้เข้ามาวาดง่ายกว่าเดิมเลย
วางกรอบการ
ผมจะวาดแบบ
เบื้องต้นเลย
อาเดกาเดกานิกามิโซดา
เงินในส่วนต่างๆเนี่ยจะ
ไม่รู้หรอก
ใช้อย่างไรบ้าง
อาเดกาเดกาเดกามิโซดา
ต่อเติมบ้านทำไมจะมีคนมาอยู่เพิ่มเหรอใช่ครับ
ถ้าใครอยากเป็น เอฟ ซี ผมก็อย่าลืมตามเจ้าสกินทีวีด้วยนะฮะ ถ้าคุณอยากดูการสอนนิดหน่อยของผม
ส่งเสียให้แก่ทุกเดือน
กดเข้าไปในเพจของผมก็ได้คำว่าสอนนิดหน่อยสกินทีวี
ก็ต่อเติม
ก็ง่ายๆครับ
ลูกอีกคนนี้กลับไปอยู่ด้วย
อันนี้ก็จะวาดคนใส่เอซุดใน Free Fire นะฮะ ไม่ต้อง
คือจะเบิก
ไม่ต้องกังวลไปนะฮะว่าเสียงอะไร เสียงพี่ผมเอง พี่ผมเป็นใคร
ประกอบอาชีพเพราะว่า
พี่ผมเล่นเกม จี ที เก่งนะ อย่าดูถูกเขาล่ะ
บ่อขุดสระแล้วก็เลี้ยงปลาเพราะว่าที่บ้านมีพื้นที่เยอะไร่กว่าๆแล้วสี่ก็คือเก็บเงินเพื่อออม
พี่ผมก็เล่น Free Fire พอได้อยู่นะ
คนที่
แต่ก็ช่างมันเถอะใครสน
คือนายอำเภอ และนายอำเภอจะพาคุณยายไปปิดบัญชีธนาคารในวันจันทร์นี้ดังนั้นใครก็ตามที่จะบริจาคก็เชิญบริจาคใครก็ตามจะไม่บริจาคก็ไม่บริจาคอันนี้เป็นสิทธิ์ของคุณผมเคยจบ
สีน้ำเงินนะฮะ
ไปเมื่อประมาณกลางสัปดาห์บอกว่าคน
เอซุต้องสีน้ำเงินด้วย
แล้วเราเป็นคนใจดีคือเราติดอันดับโลก เราเคยเป็นอันดับสองของโลก เราเคยเกือบเป็นแชมป์ของโลกด้านการบริจาคให้กับผู้อื่นเป็นสิทธิ์ของคุณครับในการที่จะบริจาค
อ้าวชิบหายแล้ว
เส้นเรื่องไป แล้วแต่วิจารณญาณว่าใครรู้สึกว่าต้องบริจาคถ้าเป็นแบบนี้ก็คือบริจาคใครรู้สึกว่ามันมีบางมุมที่มันก็ไม่น่าบริจาคนะซึ่งมันก็มีหลายมุม
นี่ วาด
มันมีหลายมุมครับซึ่งผมคนเดียวผมก็มีมุมมองของผมซึ่งผมก็ไม่จำเป็นต้องบอกคุณผู้ชมว่ามุมมองของผมที่มีต่อเรื่องนี้เป็นอย่างไรดังนั้นไม่มีข้อสรุป
แบบนี้
เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าควรจะบริจาคหรือไม่คุณก็โปรดพิจารณากันเอาเอง แต่เงินก้อนนี้นั้นจะถูกบริหารโดยคณะกรรมการ สามถึงสี่ คนเป็นกองทุน
กดตรงนี้
จริงๆแล้วอยากให้ติดตาม นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเงินก้อนนี้ผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าเอ๊ะเงินก้อนนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย มันจะไปถึงจุดไหน
อืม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 
แต่สิ่งที่เราเห็นก็สิ่งที่เรามักจะเห็นก็คือ เวลาเรามองหน้าคุณยายเมื่อสักครู่นี้นะฮะ ถ้าไม่มีเจ็ดล้านบาท
แบบนี้นะฮะ
เป็นยังไง
แล้วก็กดรูปตัวถังแล้วก็เทใส่เทใส่เทใส่ก็จะได้แบบนี้นะฮะ
ถ้าไม่มีเจ็ดล้านบาทชีวิตคุณยายจะเป็นยังไง
และถ้าสมมุติเราวาดผิดเราก็
และมากไปกว่านั้นคืออะไรครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ต้องห่วงอะไรเพราะเขาจะมีนี่อยู่
ที่รัฐบาลออกมาบอกบอกว่าประมาณ สองจุดห้า ล้านคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
เออมันก็ถูกแล้วดีนะ นี่มันจะมีรูปยางลบนะก็กดเลยไม่ก็กด restart ตรงนี้
จะมี อีกสักกี่คนที่มีชีวิตแบบคุณยาย คนเลยนะคุณว่า
ตรงข้างๆรูปอันคล้ายๆอันแบบนี้เดี๋ยวผมวาดให้ดู
มีถึงร้อยคน ที่มีชีวิตลักษณะแบบนี้คือ
เอาเหี้ยชิบหายแล้ว
อายุก็มาก นะฮะ ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า เงินติดตัวไม่รู้มีกี่บาท
เอาชิบหายแล้ว
แล้วก็มีชีวิตอยู่ได้เพราะเบี้ยยังชีพคนชรา
ดีนะถ้าเขาถ้า ถ้าเขาไม่สร้างระบบนี้เราชิบหายไว้บอดแน่นอน
บางทีถ้าเป็นเรื่องของคุณยายคือไม่ได้จัดการด้วยตัวเองอีกต่างหาก
ก็กด
มีคนจัดการให้
กด
ซึ่งคนจัดการก็อยู่ไกลออกไป
เอา
กว่าหลายร้อยกิโลเมตร
แล้วก็เขียนตัว F
ซึ่งก็เป็นลูกเขาเอง เออ
กาเดกาเดกามีกาดิโซดา
ก็เล่า ความน่าเข้าข่าย
นี่กูติด ไอ โอ เค กันไหมเนี่ย
เรื่องเกินสามคนนะฮะ แล้วแต่คุณผู้ชม
อืมอืม
เล่าเรื่องนั้นให้ฟัง
อืมอืม
อ้าวคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องของครอบครัวครอบครัวเดียวเกี่ยวกับเรื่องของเงิน
อืม
เจ็ดพัน ทวีคูณเป็นเจ็ดล้านได้อย่างไรแล้วก็บริบทแวดล้อมคุณก็ลองคิดกันเอาเอง
อืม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 
ทุกประโยคที่ผมเล่าไปและทุกช่วงที่ผมเล่าไปมันมีความในซ่อนอยู่ซึ่งผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นเข้าใจได้ ไปเรารักกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับเรารักกันครับเอาเช็คหน่อยมาคุณผู้ชมครับ
นาเดกาเดกานิกาบิโซดา
ใครก็ตามเรารักกันงงแล้วพอขึ้นมาเรารักกันตกลงเราเราเป็นใคร
ก็วาดรูปตานะฮะ
งงไหมฮะบางทีผมงงนะเวลาผมกำลังจะเล่าเรื่องอะไรก็ตามพอผมพูดชื่อโครงการไปปั๊บผมต้องนึกว่า
เขามาจากคลิปของใครก็ไม่รู้แหละ นี่ วาดตาไปเท่ก็ไม่รู้
กำลังจะพูดถึงใครอ่ะพอพูดถึงเรารักกันก็ต้องพูดถึง
เท่ไม่เท่ก็ช่างมันเพราะใคร นี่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 
ผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสามคือบรรดาพนักงานทั้งหลาย
เดี๋ยวเพื่อนไปหารถมาระเบิดให้อ่ะ
อ้าวขึ้นภาพมาเลยยังไงครับ
แล้วก็ ซูมอีกด้านหนึ่ง
ผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะฮะเราจะเริ่มลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยูดับเบิลยู
แล้วก็วาด
ดับเบิลยู ดอท ม สามสิบสาม เรารักกัน ดอท คอม
นี่นี่นี่วาดยังไงก็วาดนะฮะ
มมา แล้วก็สามสิบสามนะฮะมม้าสามสิบสามแล้วเรารักกันสะกดเป็นภาษาไทย
ผมเคยวาด
นี่ฮะ
ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมเอารูปพัสดุมาอย่างไง
บรรทัดแรกเห็นไหมครับ อย่าพลาดนะหลายคนไปพิมพ์ดับเบิลยู
ผมเอาภาพของเขามาเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ไม่ต้องสงสัยกันนะฮะ
ม สามสิบสาม เรารักกัน .com แบบนี้จะไม่ขึ้นนะฮะ
โอเค
ยู อาร์ แอล คือไม่มีจุดนะมสามสามจะติดกันไปใส่อะไรขั้นตรงกลางนะครับ
อาริกาดิกามิกาดิโซดา โซดาโซดา
นี่คือเวลาที่คุณจะลงทะเบียนได้
โซดา
ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 มสามสาม เรารักกัน .com ยี่สิบ
นี่นี่
เจ็ดมีนา วันนี้วงไว้ในปฏิทินนะฮะ แปดถึงสิบสี่มีนาธนาคารจะตรวจสอบข้อมูลแล้วประมวลผลคัดกรองว่าที่คุณสมัครเข้ามา
อืมอืม
คุณมีคุณสมบัติคุณผ่านหรือเปล่า
อืมแล้วก็วาด แบบนี้นะฮะ
สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม
อันนี้ผมจะว่า ใครก็ไม่รู้ช่างมัน
สามารถไปยืนยันตัวตนได้ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง
บาวันกันแล้วกัน บวันบวันบวัน
คือช่วงเวลาตรงกลางนี้คือช่วงเวลาที่คุณจะตรวจสอบว่าคุณเข้าข่ายหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงถ้าคุณเข้าข่ายก็ใช้เงินได้ในวันที่
บวัน ใส่เสื้อ
ยี่สิบสอง
สีแดง
มีนาคม ขออภัยครับ ยี่สิบสองมีนาคมถึงสิบสอง
เบอร์เจ็ด
เมษายน เริ่มโอนเงินได้เนี่ยสัปดาห์ละ
เจ็ด
หนึ่งพัน บาทแต่ใช้จ่ายเงินได้คือถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
เบอร์เจ็ด นี่ใส่หนวดเข้าหนวด
และที่ผมบอกไม่ต้องห่วงเพราะอะไร ใครก็ตามที่รู้สึกว่า
อาริกาดิกาบิกาบิโซดา
ตัวเองเข้าข่ายเนี่ยใช้ตอนเข้าไปเช็ค
ก็เราพูดแบบนี้
กะดิกะดิกะดิโซดา
คือในวันที่สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ดมีนาคมคุณไม่ได้เดี๋ยวเขา
โซดาโซดา
ไอไอเฮียนี่ก็ติด
จะเปิดโอกาสให้คุณนั้นยื่นทบทวนสิทธิ์ ย้ำ ถ้าคิดว่าตัวเองได้ ลงทะเบียนไปแล้วไม่ได้
มาถึงพี่ผมนะฮะ
จะมีให้ทบทวน
ไม่ใช่ท่านผู้ชม
มีแน่นอนนะฮะ แล้วจะจ่ายเงินกันในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า มีนาคม แล้วก็วันที่ห้า วันที่ สิบสอง เมษายน รวมแล้ว สี่งวดก็คือ สี่พัน บาทด้วยกัน
นี่ก็วาดแบบนี้วาดแบบนี้
ขออภัยครับคุณผู้ชมครับ อ่ะ นี่คือเรื่องของมสามสิบสาม เรารักกันนะครับคุณผู้ชมครับ เอ
วาด่สายวาดสาย
อไม่ต้องย้ำแล้วมั้งเรื่องคุณสมบัติ หรือว่าจะย้ำสักเล็กน้อย
แล้วก็ย้ายทาง
เอาคุณสมบัติขอย้ำสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ ย้ำหน่อย เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม ไม่เป็นแรงงานข้ามชาติ มีสัญชาติไทย ไม่มีบัตรคนจน และเป็นผู้ที่มีเงินฝากในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน บาท นับจนถึงนับบัญชีนะฮะ จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ว
เพราะว่าใส่หัวแมลงสาบนะฮะ ต้องจะทำยังไงเนี่ย
เงินได้พึงประเมินไม่นับ
โอเค
ไม่ต้องไปยุ่งละคราวนี้นะฮะ นับเฉพาะเงินฝากในบัญชีเท่านั้น
ลบ
ไม่ได้นับว่าเงินได้พึงประเมินของท่านในปีที่ผ่านมา หรือในปี หกสองนั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ อ้าว มาอีกที่หนึ่ง คุณผู้ชมครับจำได้ไหมฮะ ข่าววันศุกร์สัปดาห์ที่แล้วถือว่าเซอร์ไพรส์ผมมาก
โอเค ตรงนี้
เพราะว่าผมหยิบยกเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งมาเล่า และผมไม่คิดเลยว่าเรื่องราวนี้จะเป็นเรื่องราวที่คุณผู้ชมนั้นให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก นั่นคือเรื่องของหนี้บัตรเครดิตครับ จำได้ไหม สัปดาห์ที่แล้วเราเจอกันวันศุกร์นะ แล้วผมพูดเรื่องของมหกรรมไกล่เกลี่ยออนไลน์ ไกล่เกลี่ยที่ว่าคือการไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิต และสินเชื่อส่วนบุคคล
นี่
แสดงว่าอะไร
หัวแมลงสาบ
คุณเป็นหนี้วันนี้
หัวแล้วก็ช่างมันเถอะแต่ทุกคนชอบเรียกว่าหัวแมลงสาบนะ
คุณผู้ชมครับ ครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาขยายความเอาแบบลงรายละเอียด
ทุกคนก็ต้องรู้แหละมันเป็นหัวอะไร
ผมจะ
เพราะทุกคนรู้ว่าหัวแมลงสาบคืออะไร
ทดลองตัวอย่างต่างประเทศ เพื่อเชิญชวนคุณผู้ชมเพิ่ม เพราะมหกรรมนี้ยังมีอยู่ มหกรรมนี้ยังมีอยู่จนกระทั่งถึงวันที่สิบสี่มีนาคม
ข่าวแล้วก็รำคาญรำคาญ
เริ่มมาตั้งแต่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
อ๋อไม่รู้จะพูดไปถึงไหน
นะฮะ ผมขอบคุณก่อนเลยนะสำนักงานศาลยุติธรรมกรมบังคับคดีกระทรวงยุติธรรมและที่สำคัญขอบคุณธนาคารแห่งประเทศไทยที่คุณคิดอะไรแบบนี้ออกมาได้
รำคาญ อ้าว
สถานการณ์ที่หนึ่งคุณดูว่าคุณอยู่ในคนประเภทนี้หรือเปล่า
อ้าว อันนี้ก็กด
คนแรก <clears throat> สถานะหนี้ของคุณยังเป็นหนี้ดีฮะแต่คุณรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกแล้วอีกสองเดือน
กดเลยว่า รีแล้วก็ รีด ตรงนี้สีส้ม
อีกสองเดือนข้างหน้าข้าจะไม่ไหวแล้ว
ที
ข้อเสนอในการจ่ายชำระหนี้ครับเขาอนุญาตให้คุณเปลี่ยนหนี้บัตรเครดิตเป็นสินเชื่อเงินก้อน
แล้วก็ทีใส่ ตรงนี้
นะ เปลี่ยนหนี้บัตรเครดิตเป็นสินเชื่อเงินก้อนแล้วผ่อนชำระในระยะเวลาสี่ปี
อเดกอเดกอมีกาปิโซดา
ความพิเศษของมันคืออะไร ผ่อนชำระในระยะเวลาสี่ปีเขาจะลดดอกเบี้ยให้
กูร้องจนติดเลยเนี่ย อเดกอเดกอเดกอปิโซดานะนั่น
จากสิบหกเปอร์เซ็นต์ เหลือสิบสองเปอร์เซ็นต์
กูเริ่มติดแล้ว
ลดให้ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าดีมากแล้ว
กูเป็นอะไรว่ากับอายุโอเคเนี่ย
ดีมากแล้วนะครับ
ช่างมัน
ที่คิดเพียงแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แถมผมบอกแบบนี้อีกคือหลายคนน่ะผมรู้ว่าคุณไม่อยากจะไปเข้าร่วมโครงการนี้เพราะว่าคุณรู้สึกว่าบัตรคุณจะถูกตัดคือไม่ได้ใช้ บัตรคุณจะถูกตัดเครดิตบูโรคุณจะเสียผมบอกคุณผู้ชมตรงนี้ว่าถ้าคุณเข้าร่วมโครงการนี้เครดิตบูโรของคุณยังอยู่ฮะ เครดิตบูโรของคุณยังไม่ถูกตัดนะฮะแล้วบัตรของคุณสมมติว่าคุณมีวงเงินในบัตร หนึ่งแสน บาทตอนนี้คุณเป็นหนี้ธนาคารคือคุณรูดไปแล้วหรือว่ากดออกมาใช้ใน
เล่นแรงได้ไหมครับ
หกหมื่น บาท เงินที่คุณเหลืออีก สี่หมื่น บาทวงเงินนี้เขาอนุญาตให้คุณใช้บัตรได้ต่อ
เล่นแรงได้ไหมครับ
แต่ผมขอร้องว่าอย่าใช้ <laughs> ผมขอร้องว่าอย่าใช้ไปใช้หนี้ก่อนกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองนี้อันนี้คือกลุ่มที่เป็น เอ็น พี แอลเครดิตเสียแล้วนะฮะ
ดาเดกาเดกาบีกาบีโซดา
ตั้งแต่สั่งฟ้องหรือว่าอยู่ระหว่างการฟ้องร้องกันในชั้นศาลคุณผู้ชมครับคุณดูตรงนี้ฮะ ข้อเสนอ จ่ายเฉพาะส่วนเงินต้นครับดอกเบี้ยคงค้างยกให้เลย
แล้วก็ว่า ก็ว่าแล้วก็วาดเถอะ วาดไปเฮียแล้วก็วาดเถอะ
หากคุณทำตามสัญญาแล้วมีระยะผ่อนเวลาระยะเวลาในการผ่อนชำระ
ไม่ต้องวาด อืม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 
ยาวนานถึงสิบปีตัวอย่างยกตัวอย่างให้ ดูไปพร้อมกับผมครับ
วาดผมวาดอะไรก็ไม่รู้นะฮะช่างมันเถอะ
ผ่อนเฉพาะเงินต้นยกเว้นดอกเบี้ยค้างเดิม
วาดมั่วนะฮะ แต่สีแดงก็ดีกว่าสีแดงเออ
ให้เมื่อผ่อนได้ตามสัญญาสมมติว่าเงินต้นหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน
โอเคนี่ นี่
บาทดอกเบี้ยสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสอง
เออขี้เกียจว่ะขี้เกียจชิบหายเลย
บาทตัดทิ้งเลย
ตอนนี้ผมโคตรรีบร้อนเลยนะฮะ
ถ้าคุณผ่อนได้ตามสัญญา
ไม่รู้เป็นเหี้ยไม่รู้เป็นบ้าอะไร
ผมหมายความแบบนี้คำว่าตามสัญญาคืออะไรแล้วแต่ยอดหนี้ที่คุณเป็น
รีบร้อนมากๆเลยตอนนี้ ผมจะรีบไปลงคลิปนะฮะ
ถ้าคุณมีหนี้มาก
นี่เนี่ย
แล้วเขาให้กรอบเวลาคุณแค่หนึ่งปีคุณไม่มีปัญญาจ่าย
อ้าวชิบหายแล้ว
ในหนึ่งปีคุณจ่ายไม่จบไม่เป็นไรเพราะเขาให้คุณผ่อนต่อเดือนสบายๆสูงถึงสิบปีฮะ
นี่ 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 นี่ช่าง เลยสีดำสีดำสีดำขี้เกียจละขี้เกียจละ
นะแล้วสิบปีนี้ดอกเบี้ยต่ำมากสี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณไปหาที่ไหนไม่ได้แล้วดอกเบี้ยต่ำขนาดนี้นะครับ
เลิกขี้เกียจแล้วนะ มันตัวเฮียอะไรก็ไม่รู้ นี่โอเค
เทียบกับบัตรเครดิตเนี่ยสิบแปดเปอร์เซ็นต์
นี่นี่เนี่ย ก็นี่นี่
บัตรกดเงินสดเขาคิดคุณเท่าไหร่เขาคิดคุณ
นี่
ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อะไรวะเนี่ยคนหน้าปลา
ถ้าคุณเข้าโครงการนี้เขาคิดดอกเบี้ยคุณสี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
คนหน้าสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ยเออขี้เกียจแล้ว
อันนี้ในกรณีที่ว่าคุณไม่สามารถผ่อนได้ตามเวลาที่เขาบอกนะ ถ้าสมมติว่าเจ้าหนี้ของคุณบอกว่าเออถ้าผ่อนได้ตามสมมติสามปีคุณจ่ายหมด
นี่ไง
คือคือคุณไม่เสียอะไรเลย
นี่เนี่ยโอเคเรียบร้อย
คุณไม่เสียดอกเลย
โอ้สีไข่สีไข่ลาดเลยสีไข่นอนเลย
ไม่ได้คุณเลยนะครับ
คนหน้าสัตว์ประหลาด
นี่คือกลุ่มที่สองเอากลุ่มที่สามนะ
เรียบร้อยคนหน้าสัตว์ประหลาด
กลุ่มที่สามนี่คือกลุ่มที่หนักหน่อยคือศาลพิพากษาแล้ว
โอเคโอเคนี่ นี่แล้วก็นี่
พอศาลพิพากษาแล้วก็เป็นหน้าที่ของกรมบังคับคดีที่ต้องบริหารจัดการต่อดูสิครับว่า
อ้าว ขี้เกียจ ขี้เกียจชิบหายเลยกู
เขาให้อะไรคุณเขาให้คุณจ่ายเฉพาะส่วนเงินต้น
นี่ นี่ไงนี่ไง นี่ไง
ดอกเบี้ยคงค้างจะยกให้
โอเคเรียบร้อยแล้วมันคือตัวคิวแล้วก็นี่
หากคุณทำตามสัญญาแล้วสัญญาที่ว่าเนี่ย
ตัว ก็เสร็จแล้วนะฮะ
เดือนก็มี
ส่งเงินที่มีมาทั้งหมดซะไอ้ตุ๊ด
ผมยกตัวอย่างให้คุณดูครับผ่อนเฉพาะเงิน
อุ้ยเราก็ช่างเถอะ ที่มีมาทั้งหมดซะไอ้
บาท สองหมื่น
ส่งเงินที่มีมาทั้งหมดซะไอ้ตุ๊ด
ถึงห้าปี
อย่าลืมกดไลค์นะฮะวิธีวาดเราก็ง่ายๆ
ครับ แล้วปีที่หนึ่งถึงสามผ่อนเดือนละเพียงหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท
ตามที่ผมทำเลยก็ซูมแล้วก็ค่อยๆวาดนะฮะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องสกินทีวีด้วยนะครับ
ปีที่สี่ถึงห้าผ่อนเดือนละสี่ร้อยสิบหกบาทแบบนี้
วันนี้ก็ขอลาแล้วล่ะบ๊ายบายจุ๊บๆผู้เล่นกูไม่จุ๊บหรอก
คุณจะได้เคลียร์จบไปตัดไปหนึ่งบาท คุณบาทเดียว